ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเบิงบรรยากาศหน้าฮ้าน ความม่วนความซื่น เบิงค่ะพี่น้องเบิงค่ะ เจ้าอดได้บ่ อดได้บ่ที่สิบ่เต้น ข่อยการันตีเลยว่าเจ้าอดบ่ได้แม้แต่ข่อยก็อดบ่ได้เช่นกัน นี่คือบรรยากาศหน้าฮ้าน ที่ทุกคนสิคุ้นเคยกันคุณได้ไปเคยเคยไปเบิ่งหมอลำแต่คันคุณบ่เคย คุณมาเบิ่งบรรยากาศนี้แล้วคุณก็อยากสิเคยมีประสบการณ์แบบนี้ค่ะ บ่มีงานใดที่สิบ่มีการเซิ้งหน้าฮ้านคันงานนั้นมีหมอลำ นี่คือระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ไปอยู่ไสพี่น้องก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี มื้อนี้เฮาสิมาพามาเบิ่งช่วงลำผาหลวง ตาบอด แต่อยู่ในเวอร์ชันของน้องแพท พีรภัทร ว่าสิมีความแตกต่างจากเวอร์ชันของน้องท็อปนรากรบ่แต่ที่แน่ๆ เอฟ ซี ได้ฟินแน่ๆ เพราะว่าผาหลวงโดนจุ๊บแก้มนำพี่น้อง
แน่เด้อ น้อง อะไรเปลี่ยนสิพาไปหาผมไปใช้ ไปเอาเงินบอก ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยยังดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังเขาคนนั้นที่คิดถึงเขาจังให้ฝากหวัง ความคิดถึงคือเธอ จากนี้เจ้าบ่ฮักอายเลยไม่เคยแม้ แต่ในความเธอสายตาอายบ่เคยหาเธอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเลี้ยวหาช่องบ่มองมุมใดเป็นไปบ่ได้สักอย่างเธอบ่หักอายมาเลยได้แค่ฝันแต่ที่นั่นที่บอกพอมีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจไปแท้บัดใดแม่นบ่มีเขานั้นบ่ปักใจเหตุทีความจริงเลยก็คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในภาษายตานานมาเจ็บที่คืออายจากแท้จากเสียแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้าว่าขอให้อายตั้งใจ หาไป หาคนเดิมเด้อไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ขอเก็บไว้ที่สุดในใจและเก็บไว้เป็นหนึ่งถึงในใจบ่มีใดแน่นอนสาธุของและถ้าไม่มีจริงวิ่งวนบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมีใจด้วยตรงกันกับปีจะเจ็บจะสี่ความซ้ำอย่านำมา ชาติหน้า เจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอให้หันมามองหักอายไม้ปองเป็นคู่ของของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวา ภาวนาขอให้เฮาได้เจอสายแดนขอให้อายและเธอ มันคงเสมอรักเธอชั่วฟ้า มาลายขอบคุณครับ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจและเก็บไว้เป็นหนึ่งถึงในใจว่ามีใดแน่นอนสาธุของแต่ทำไว้มีจริงวิ่งบนนกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมีใจด้วยตรงกันกับพี่จะเจ็บจะสี่ความซ้ำอย่านำมาอีกจะบอกครับว่า ชาติหน้า เจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอให้หันมามองหักอายไม้ปองเป็นคู่ของของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอสายแดนขอให้อายและเธอหักกันเด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันคำครวญ มากมายยิ่งนักหักอายหักแต่เจ้า หลายหลายบ่ลืมได้ เลย ใจเอ๋ยจนถึงวันนั้นเป็นยังหักเจ้าบ่นายตอนนี้เป็นไปบ่ได้หากมอง ตนบ่มีหัวแต่พี่ในวันสมัยขอให้หักสมหวังชาติใหม่ คือสุขหัวใจ บ่ไม้มาเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบเป็นมนต์พาก่อนเด้อขอบคุณหลายๆครับ